สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่องแม่พิมพ์พารวยจะพา เอฟ ซี ทุกท่าน มาขอโชคขอลาภ ที่แม่ตะเคียนค่ะ พระแม่สิริวัลมณีกู่แก้ว ค่ะแม่ตะเคียน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ที่วัดกู่แก้วนี่แหละค่ะ ผู้ที่สำเร็จก็จะซื้อชุดมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ วันนี้ช่องแม่พิมพ์พารวย ก็มาขอโชคขอลาภ จากแม่ตะเคียน ขอให้แม่ตะเคียน ให้โชคให้ลาภแก่ลูกหลานและ เอฟ ซี ทุกคนด้วยเถิดค่ะสาธุผู้มาขอสำเร็จก็เยอะค่ะ ชุดแม่ตะเคียนเต็มตู้เลยจ้ะสาธุ ถ้าจะออกตัวไหนก็ขอให้เจ้าแม่ดลบันดาลให้ แม่พิมพ์และ เอฟ ซี เห็นด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ
เห็นบ่แม่พิมพ์เห็นบ่ ห้าแปดนะครับ โอ้พี่ไม่พิมพ์เห็นเป็นตัวเดียว
ถ้ามีโชคมีลาภก็ให้ลูกหลานเห็นด้วยค่ะเด้อ แม่ตะเคียน ให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วยเถอะค่ะ
ให้แล้วห้าแปดคักๆเลย
สาธุ ถ้าจะให้ตัวไหนตัวดีตัวเด็ด ก็ขอให้เจ้าแม่ให้เห็นด้วยเถอะค่ะ อืม
เห็นคือกันก็ข่อยบ่มีพิมพ์ มันข่อยเห็นคัก
ว่าจะมีโชคมีลาภก็ขอให้ลูกหลาน ถูกด้วยเถอะค่ะสาธุเจ้าแม่ตะเคียน ขอ เอฟ ซี ถูกทุกคนค่ะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะ
ภาษาภาษาลาวเขาเอิ้นต้นเอี้ยงถ้าภาษาไทยต้นหยังบ่รู้คือกัน เพราะที่บ้านนอก
ต้นเอี้ยงจ้ะ
ดอกเอี้ยงบ้านนอกอยู่หน้าเฮาก็หลายคือกัน
เมื่อก่อนอยู่ตามนาเรา
อยู่นำคันนา
ตามคันนาไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัว ก็จะเห็น แต่คนบ้านเราไม่รู้จักค่าเนาะ เดี๋ยวนี้ได้มาปลูกตามวัดแล้วจ้ะ มีค่ามากเลยจ้ะ หายากมาก
แต่พี่เคยเป็นเด็กน้อยก็กินกับแจ่วเด่น
ที่วัดกู่แก้วท่านจะมาปลูกไว้เยอะเลยค่ะ สวยงามมากจ้ะ เดินออกมาแล้วจะ แม่พิมพ์จะกลับขึ้นรถแล้วค่ะ ก็เจอ กิ้งกา สวยงามมากค่ะ สาธุขอโชคขอลาภด้วยค่ะ ตัวที่แม่พิมพ์พารวยเห็นก็ขอให้ออกด้วยค่ะ สองห้าแปด โชคโชครวยรวย ห้าแปดกับแปดสามจ้ะ ขอให้ออกด้วยเถิด